รอให้เขาไปครับ ใช่ครับ
เอามันเลยช่วงผิดหวัง
EP นี้เป็นการเคลื่อนย้ายออกปฏิบัติภารกิจ TOB จากเมืองจูบาไปยังเมืองมุนดี้ไปหาเซบี้ตัวตึงซูดานใต้พร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย ส.บอลภูไทย
ปิดฝาไม่ได้ไหม รอดประมาณนี้พี่
เลยนี่ไป
ส.บอล ภูไท
นะฮะทุกคนตอนนี้ก็คือถึงพื้นที่ที่เราจะทำการตั้งฐาน TOB ของพวกเรานั้นนะครับตอนนี้กำลังถากถางพื้นที่อยู่นะครับ พอถากถางพื้นที่เสร็จก็ทุกส่วนงานนะฮะก็จะร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันตั้งฐานกันนะครับทุกคน
ส.บอล ภูไท
นะครับระหว่างทางก่อนที่จะถึงพิกัดที่เราจะทำการซ่อมแซมเส้นทางนะครับก็ น้ำท่วมเส้นทางค่อนข้างจะสูงนะฮะทุกคน ทำให้การสัญจรของพวกเรา ไปได้ช้านะฮะ คุณแล้วเพิ่นม่วนเสยแล้ว
Okay. Thank you.
Yeah, thank you, brother. Thank you, thank you, brother. Thank you, thank you, thank you.
ครับครับขวา
Give me my security.
มองขวาอย่าไปซ้ายนะ
ขวาไว้ขวาขวา
ตัดการส่งกำลัง ผมโทษแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับเฉพาะตรงหัวครับ
ใช่ครับ รถห้องเย็นมีกองอะไรอยู่ข้างบนไม่มี เหมือนรถทั่วไปเลยใช่ไหม
สองแปดครับ
โอ้มันแรงน้ำมันแรงมาก
โอ้ หลุมลึก มีหลุมลึกมากมีหลุมลึกมาก หัวลากระวังด้วยเดี๋ยวรถเด้ง
ครับ
ส.บอลภูไทย
ครับเดี๋ยวเอาขนมให้เซบี้เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เอาไหม เอาขนมไหม เอาขนมไหม สวัสดีครับก่อน หิวขนมไหม กินไหม ก็ถามด้วยว่ากินไหม จะกินมาอะไรแล้ว อ่ะ I love you นี่ I love you Thailand นี่ Thailand คุณ ครับ ครับ ขอบคุณครับ โอเค bye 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 อร่อยไหม อร่อยไหม Very good โอเค
ส.บอลภูไทย